สวัสดีครับ พบกับผมฮอนโจจาก MTC Update กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับเจ้า Indian Challenger Elite นะครับ ขีดสุดของ Bagger ในคอสอนี้กันครับค่ายรถอเมริกันทำถึงอีกแล้ว หลังจาก Indian Motorcycle เปิดตัวโมเดลสุดพิเศษ Limited Edition พร้อมกันถึง สอง โมเดล ได้แก่ Indian Challenger Elite และ Indian Pursuit Elite นะครับ แต่คลิปนี้นะครับขอพูดถึงเจ้า Indian Challenger Elite กันก่อนนะครับ ดีไซน์ของโมเดลนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Gene Walker นักแข่ง flat track สัญชาติอเมริกันฉายา Alabama Flash เคยสร้างสถิติความเร็วทางบกไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ด้วยรถ Indian Power Plus จนกระทั่งเขาได้ชื่อว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลกในตอนนั้น และภาพของ Gene Walker ผู้นี้นี่เองที่กลายมาเป็น detail พิเศษบนคอนโซลตรงกลางตัวรถนั่นเองนะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ number รถไม่ซ้ำกัน สามร้อยห้าสิบ คันบนคอนโซลกลางนั่นเองนะครับสำหรับสีของโมเดลพิเศษนี้นะครับจะมาในสี tricolor ที่ได้แก่สีดำสีแดงและสีขาวเมื่อผสานกับเบาะนั่งสองระดับที่เดินด้ายสีเดียวกันกับตัวรถก็เพิ่มความหรูหราเหนือระดับไปได้อีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับขุมพลังก็จะเป็นเครื่องยนต์ Power Plus หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เป็นเครื่อง V-Twin ขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง คิวบิกนิ้ว หรือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซีซี แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ เคลมตัวเลขสมรรถนะมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ หก สปีด ส่งกำลังสู่ล้อหลังด้วยระบบสายพาน ช่วงล่างมีระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ขณะที่ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้าคู่พร้อมคาลิเปอร์เบรกจาก Brembo ด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมระบบปรับ preload ด้วยไฟฟ้า ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยว ส่วนล้อจะเป็นล้อแม็ก ห้า ก้านรัดด้วยยาง Metzeler Cruisetec ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับหกสิบ บี สิบเก้า และ หนึ่งร้อยแปดสิบทับหกสิบ อาร์ สิบหก หน้าหลังตามลำดับครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และฟีเจอร์ที่ให้มาก็จัดเต็มกันเลยทีเดียว อย่างในส่วนของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มีหน่วยประมวลผลแรงเฉื่อยแบบ หก แกน หรือ ไอ เอ็ม ยู Traction Control ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุม Engine Brake ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบไฟแจ้งเตือนการชนด้านหลัง ระบบช่วยหยุดรถบนทางลาดชัน ระบบกระจายแรงเบรกไฟฟ้า ระบบเตือนการชนด้านหลัง ระบบไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบ Cruise Control นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เพื่อความสะดวกสบายอย่างระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ระบบชิวหน้าปรับไฟฟ้า ช่องลมปรับได้ ระบบกุญแจแบบ keyless กล่องข้างล็อกรีโมท และช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี และที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับแบ็กเกอร์สายอเมริกันนะครับ ก็จะต้องมีระบบเครื่องเสียง โดยทางอินเดียนจัดระบบเครื่องเสียง Power Band มีลำโพงขนาด หนึ่งร้อย วัตต์มากถึง สี่ ตัวด้วยกัน โดยสามารถปรับ Equalizer ได้มากถึง เก้า band เพื่อให้การขับขี่ของคุณเพลิดเพลินกว่าที่เคย ที่สำคัญคือใช้งานร่วมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมได้อีกหลากหลาย เรียกได้ว่าไม่เพียงแต่มีสไตล์ที่โดดเด่น ความหรูหราที่เหนือระดับสมรรถนะที่ล้นเหลือ ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยการขับขี่นั้นปลอดภัยและสะดวกสบายแบบสุดๆ เรียกว่าตอบโจทย์นักเดินทางไกลที่ต้องการสไตล์ที่โดดเด่นขั้นสุดได้อย่างยอดเยี่ยม ทว่าสนนราคาเริ่มต้นเองก็ไม่เบา โดยเริ่มต้นที่ สามห หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านบาท แบบยังไม่คิดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่งมาไทยแน่นอนว่าราคานี้ก็น่าจะแพงขึ้นอีก แต่สำหรับออปชันที่ให้มาก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ ซึ่งที่ผ่านมา Indian Motorcycle ประเทศไทยนะครับ ก็เปิดตัวโมเดลใหม่ๆ ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น จากการที่มีเพื่อนบ้านเป็นผู้ผลิตให้นั่นเอง แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลพิเศษไม่รู้ว่าจะเข้าไทยด้วยหรือไม่นะครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อัปเดตใหม่ๆ รีวิวเจ๋งๆ นะครับ สามารถติดตามพวกเรา MTC ได้ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage YouTube Instagram หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ